สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมฟรีจากการเล่นเกมนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถถอนเงินได้เลยเมื่อเรามียอดเงินขั้นต่ำนะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หก ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับอันนี้ทำฟรีเก็บสะสมไว้เรื่อยๆได้เลยนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถทำแล้วก็ถอนได้เลยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินเข้ากระเป๋าของเราได้นะครับสำหรับกระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงินนะต้องเป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับใครยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับใน Google นะครับมีการสมัครอยู่นะครับสามารถพิมพ์ชื่อค้นหาตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะดูวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้ผมมีสอนอยู่นะครับกระเป๋านี้จะเป็นกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะก็คือเอาไว้เก็บเหรียญเท่านั้นนะครับไม่สามารถขายหรือว่าเทรดเป็นเงินบาทได้นะครับเอาไว้เก็บเหรียญเท่านั้นนะครับต่อไปก็คือกระเป๋าที่จะเอาไว้ใช้ในการขายเป็นเงินบาทนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Bitazza หรือว่า Binance รวมไปถึง Satang Pro นะครับที่สามารถขายแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้นะใครไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแอปเล่นเกมในการทำเงินฟรีนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crypto Sense นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรีที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับการดาวน์โหลดนะครับไม่แน่ใจว่า iOS หรือว่า iPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้หรือเปล่าแต่ Android พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับส่วนใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรทำเงินอย่างไรตั้งแต่คลิปที่หนึ่งได้เลยในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสองเมนูด้านล่างนะครับมีเกมมีข้อเสนอแค่นั้นเองนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดมาที่เมนูโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรามากดที่คำว่าที่อยู่กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับที่อยู่กระเป๋าเงินกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเพิ่มกระเป๋าในการรับเงินของเรานะครับ Coinbase ไม่สามารถใช้ในการรับเงินได้แล้วนะครับต้องเป็นกระเป๋า FaucetPay เท่านั้นนะครับคือตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการรับเงินนะใครยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็เพิ่มอีเมลของเราลงไปแล้วก็กดบันทึกไว้ได้เลยนะครับเวลาเราจะทำการถอนให้เราเลือกเป็นกระเป๋า FaucetPay ในการรับเงินได้ส่วนกระเป๋าอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Satang Pro Bitazza Binance ถ้าเราอยากจะใช้ในการรับเหรียญเนี่ยเราก็สามารถเลือกด้านล่างได้จะเป็นเหรียญคริปโตแต่ละเหรียญนะเป็นแต่ละเหรียญนะครับตามนี้นะครับถ้าเราอยากจะใช้กระเป๋าอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Satang Pro Bitazza หรือว่า Binance นะครับในการรับเหรียญคริปโตเราจะต้องดูแต่ละกระเป๋าก่อนว่ามันใช้ขั้นต่ำในการฝากเข้าไปเนี่ยเท่าไหร่ Bitcoin บี เอ็น บี เอ็กซ์ อาร์ พี Dogecoin ที อาร์ เอ็กซ์ Litecoin บี ที อ่า บี ซี เอช ขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าเนี่ยไม่ได้เท่ากันทุกกระเป๋าเนาะถ้าเราฝากต่ำกว่ากระเป๋าเหรียญมันจะไม่เข้าไปที่กระเป๋าของเราถ้าเราอยากฝากต่ำที่สุดนะครับก็แนะนำเป็น FaucetPay นะครับฝากเท่าไหร่ก็ได้เหรียญเข้าหมดนะครับพอเราเพิ่มไว้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้ามาเล่นเกมทำเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูตรงนี้ก่อนนะครับกดไปที่สกุลเงินดิจิตอลนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงินกดเข้าไปที่ Bitcoin การถอนเงินเนี่ยเราก็สามารถเลือกเหรียญคริปโตที่เราสามารถถอนได้เลยนะครับแต่ละเหรียญตามที่เราชอบ Bitcoin Ethereum นะครับ ยู เอส ดี ซี นะครับก็สามารถถอนได้เลยตามที่เราชอบนะครับเหรียญคริปโตเนี่ยก็มีตามนี้นะครับตามที่เขากำหนดนะครับแล้วก็เลือกได้เหรียญที่แพงที่สุดก็จะเป็น Bitcoin นะ บี ที ซี นะครับขั้นต่ำในการถอนเหรียญนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยใช้เท่ากันหมดนะครับก็คือ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนสามารถถอนได้เลยนะครับ หนึ่งพัน นี้ใช้ระยะเวลาเล่นกี่นาทีถึงจะได้ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยใช้เวลาเล่น ห้าถึงสิบ นาที ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ หนึ่งพัน คะแนนแล้วนะครับแล้วเจ้า หนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเป็นเงินกี่บาท หนึ่งพัน คะแนนเป็นเงินกี่บาทนะครับก็อยู่ที่เหรียญคริปโตที่เราเลือกถอนราคาเหรียญเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็มันได้เหรียญคริปโตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอันนี้อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือกเหรียญอะไรแล้วก็ราคาเหรียญนั้นเท่าไหร่นะครับการคำนวณแต่ละเหรียญสกุลเงินนะครับเราสามารถดูได้ที่ Google โดยการเขียนคำว่าแปลงค่าเงินเหรียญนั้นนะครับพิมพ์ชื่อเหรียญไปด้วยนะครับแปลงค่าเงินมันก็จะขึ้นราคาเหรียญของแต่ละเหรียญคริปโตให้เราดูว่ามันเป็นราคาเท่าไหร่ณปัจจุบันและเราก็เอายอดเหรียญคริปโตที่เราได้รับเนี่ยไปคำนวณเป็นเงินบาทได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยจะเล่นได้ถึงหนึ่งร้อยไหมอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของเราเองนะครับรายได้กำหนดได้ด้วยตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมานะครับเมนูที่สองเป็นบัญชีของเราเมนูที่สามเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนทำได้จะทำหรือว่าไม่ทำก็ถอนเงินได้อันนี้ไม่เกี่ยวกับการถอนเงินการแนะนำเพื่อนจะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับจากการเล่นเกมปกตินะครับอันนี้เป็นรายได้ที่ผมสะสมไว้จากการเชิญเพื่อนตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้กดรับนะอันนี้มี สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนกดแสดงความรู้สึกนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนอ่ะกดแลกไปนะครับกดแลกความรู้สึกของคุณนะครับอ่ะกดแลกไปแล้วนะครับอันนี้คือคะแนนที่เราได้รับมานะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรหัสโค้ดของเราสามารถไปแนะนำต่อได้นะอันนี้คะแนนมารวมให้ที่ด้านบนตรงนี้นะครับต่อมานะครับการตั้งค่าเนี่ยก็แนะนำไปแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสลับตรงนี้ต่อมาการเล่นเกมเล่นเกมอย่างไรอ่ะการเล่นเกมเมนูแรกคือเกมเกมเนี่ยจะมีสอง สาม สี่อ่ะมีสี่อันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้คือเกมให้เราเล่นแล้ววิธีการเล่นเกมแต่ละเกมเนี่ยเล่นอย่างไรนะครับอ่ะตรงนี้เขามีชื่อภาษาไทยบอกจับคู่การ์ดเพื่อรับเซนนะครับก็คือรับคะแนนนะครับอ่าเลื่อนกระเบื้องและแก้ไขปริศนาให้เสร็จนะครับพิสูจน์ว่า คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแคลคูลัสนะครับก็คือการบวกเลขบวกลบคูณหารปกตินะครับอันนี้ก็เป็นขอตั๋วและให้สล็อตกิ้งนะครับก็คือการ spin นะครับเกมมีตามนี้วิธีการเล่นกดเข้าไปทุกครั้งที่เราจะเล่นเกมเนี่ยเขาจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับพอเราดูโฆษณาจบแล้วเนี่ยถ้าเราอยากรู้เพิ่มเติมว่าวิธีการเล่นเล่นแบบไหนนะครับให้เราดูที่รูปเครื่องหมายคำถามด้านบนนะกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราหกสิบวินาทีในการต่อรูปภาพให้ถูกต้องนะครับอันนี้คือไม่ถูกอันนี้คือถูกนะครับผมจับคู่แบบนี้เลยนะแล้วก็กดตรงรูปสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำการเล่นรอเวลาสามวินาทีจากนั้นเนี่ยเราก็กดจับคู่ได้เลยนะครับว่ารูปไหนอยู่ตรงไหนนะครับก็ยิ่งทำเร็วก็ยิ่งได้เยอะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความเร็วของเราแล้วก็ความจำนะเพราะว่ารูปภาพเนี่ยมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในการกดนะนะครับแล้วก็กดจิ้มๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเวลาหกสิบวินาทีเรากดได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้รับคะแนนมากเท่านั้นนะครับถ้าเราเล่นได้อ่าเกมละหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยมันก็จะเล่นประมาณสิบเกมเนาะในการถอนเงินขั้นต่ำเห็นไหมมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยนะครับให้เรากดจิ้มจิ้มได้เลยเพื่อที่จะดูว่าแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็จำไว้แล้วเราก็ค่อยไปกดนะครับอันนี้คือการเล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวอย่างในการเล่นนะก็กดจิ้มจิ้มประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบเวลานะครับถ้ามันครบเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราดูโฆษณาเหมือนเดิมนะแล้วก็ดูโฆษณานะครับแล้วเราก็เล่นต่อได้เลยนะครับก็แล้วแต่ความถนัดความชอบด้วยนะบางคนก็อาจจะไม่ชอบในการเล่นนะครับประมาณนี้ตรงนี้นะครับผมเล่นได้นะครับหนึ่งร้อยสี่คะแนนนะครับถ้าเราเล่นตรงนี้เนี่ยได้ครั้งละหนึ่งร้อยสี่คะแนนเล่นสิบรอบเราได้รับ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กว่านะครับแล้วก็ไปถอนเงินได้เลยเพราะว่า หนึ่งพัน ในการถอนขั้นต่ำนะครับอันนี้คือเกมแรกที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับส่วนเกมทั้งสามเกมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยอันนี้ต่อรูปภาพให้ให้ถูกต้องเนาะมันก็จะเป็นรูปเหรียญคริปโตมานะครับมันก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับแล้วเราก็เรียงเรียงเรียงให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการบวกนะครับเขาจะมีโจทย์มาให้เราสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่เขาก็ให้เราเลือก choice สี่ choice นะครับเลือกให้มันถูกนะครับถ้าเราคิดเร็วมันก็ได้เร็วนะครับส่วนอันที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นการหมุน lucky นะครับเหมือนกับ spin นะครับมันก็จะเป็นแถวแถวแบบนี้เลื่อนลงมาสามช่องให้เหมือนกันนะครับแค่นี้เลยนะครับในการเล่นไม่ได้ยากนะครับแล้วก็ในส่วนของคะแนนเนี่ยมันอยู่ที่เราเองว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณเล่นได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือเกมทั้งสี่เกมที่เราสามารถเล่นได้นะครับในการรับคะแนนต่อมานะครับเมนูที่สองข้อเสนอสำหรับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าอยู่ในความเสี่ยงนะข้อเสนอเนี่ยมันเป็นการอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าเว็บไซต์การทำแบบสอบถามถ้าเราไม่ถนัดเราก็แค่เล่นเกมก็ได้แต่ถ้าเราเป็นสายเล่นเกมแล้วก็ทำแบบสำรวจอยู่แล้วเป็นปกติก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ทั้งสามเว็บไซต์ตรงนี้นะครับตรงนี้ผมขอไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆเข้าไปกดดูได้เลยนะสำหรับการเล่นก็ประมาณนี้ส่วนการถอนเงินผมก็จะถอนให้ดูนะครับ สองแสนห้าหมื่นหกพัน เก้าร้อยแปดสิบสอง คะแนนนะครับจำคะแนนตรงนี้ไว้นะแล้วเราก็มากดถอนเงินนะครับในการถอนเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นเหรียญอันนี้ให้ดูก่อนนะครับเหรียญดอลลาร์นะครับก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดแลกเปลี่ยนด้านล่างนะทำไมผมถึงกดเหรียญนี้ให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี ซี เนี่ยก็คือเหรียญดอลลาร์นะค่าเงินเหมือนกับดอลลาร์นะครับได้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สองหก ดอลลาร์นะครับก็ประมาณเกือบสองดอลลาร์เนาะหนึ่งดอลลาร์เนี่ยประมาณสามสิบห้าบาทนะครับอันนี้ก็น่าจะเกือบอันนี้น่าจะเกือบร้อยนะครับผมไม่น่าจะถึงร้อยน่าจะประมาณหกสิบ เจ็ดสิบหรือว่าประมาณแปดสิบบาทประมาณนั้นนะครับแต่ผมจะไม่ถอนเหรียญนี้นะผมก็จะถอนเป็นเหรียญบิตคอยน์กดไปที่บิตคอยน์นะครับแล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญบิตคอยน์ที่ผมจะได้รับเนี่ยก็ประมาณ สี่พันสามร้อยหกสิบสี่ ซาโตชิของบิตคอยน์นะครับจากคะแนนที่ผมมี สองแสนห้าหมื่น กว่าคะแนนเนี่ยทำไมถึงได้น้อยจังราคาบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นสูงนะครับมันก็เลยได้น้อยแต่ถ้าราคาเหรียญบิตคอยน์ถูกนะครับราคาถูกเนี่ยมันก็จะได้เยอะนะครับผมอ่ะประมาณนี้อย่าลืมเลือกกระเป๋าในการรับเงินก่อนการถอนนะครับอ่ะผมเลือกเป็น FaucetPay นะครับในการรับเงินกดลูกศรด้านล่างได้เลยกดดำเนินการต่อนะครับกำลังส่งไปที่กระเป๋าของเรานะโอเคถ้าขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะได้รับเงินเข้ากระเป๋านะครับตัวนี้คือยอดเงินที่เข้ากระเป๋าของเรานะครับสี่สามหกสี่นะครับ บี ที ซี นะกดย้อนกลับนะครับอันนี้คือถอนเงินเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราเข้าเช็คในกระเป๋าของเราได้เลยอ่าโอเคนะครับก็เข้ามาดูในกระเป๋า FaucetPay ของเราได้เลยนะครับที่เราทำการถอนเงินเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็มียอดเงินทั้งหมดตามนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นยอดเงินที่เข้ามาวันนี้นะครับรวบรวมทั้งหมดนะ หนึ่งจุดแปดแปดสองสี่ ดอลลาร์นะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเหรียญที่เราถอนมาเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นธุรกรรม Faucet ล่าสุดนะครับก็คือจากแอป Crypto Sense นะรางวัลที่เราถอนมาเป็นเหรียญ Bitcoin ใช่ไหมครับอันนี้คือเหรียญที่เราถอนมานะครับได้รับเงินเข้ากระเป๋าทันทีนะครับเราก็สามารถเล่นเกมแล้วก็ทำเงินเข้ากระเป๋าของเราได้เรื่อยๆเลยนะครับถอนเงินได้ไม่จำกัดนะครับรายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองว่าเราเนี่ยจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนของการทำเงินโดยที่ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ